พี่น้องครับนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับสำหรับรีวิวการซ่อม ตู้เย็นนะครับ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัว อุณหภูมิ ของช่องฟรีซนะครับ ของตู้เย็น MITSUBISHI นะครับ นี่แหละครับรุ่น รุ่นนี้ครับไอ เอ็ม อาร์ เนี่ย เอฟ วี สอง ห้า อี เค เอส แอล นี่ครับพี่น้อง เอส แอล เนี่ยจะเป็นสีเอ่อสีเทาครับพี่น้อง สวัสดีครับป่า Channel ครับพี่น้องครับ เมื่อนี้มาลองเช็คตู้เย็นบ้างครับตู้เย็นบ่เย็นครับพี่น้องครับ เป็นตู้เย็น MITSUBISHI ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอัน อาการคือว่าเอ่อมันเย็นแต่ด้านบนครับ เป็นตู้เย็นรุ่นสองประตูนะครับเนาะอินเวอร์เตอร์ครับ MITSUBISHI ครับเดี๋ยวไปเบิ่งรุ่นตู้เย็นกันครับ อ่านี่ครับรุ่นรุ่นของเขาครับ เอ็ม อาร์ เอฟ วี สอง ห้า อี เค เอส แอล ครับผมพี่น้อง อ่าอาการคือว่าเย็นแต่ด้านด้านน้ำ ห้องน้ำแข็งครับพี่น้อง ตู้เย็นสองฝาครับพี่น้อง เย็นในด้านบนด้านด้านล่างมาเย็นครับเดี๋ยวมาลองเช็คกันมั้งครับ มาลองมึงนะครับผมกับว่าได้เป็นช่างแต่ว่าอยากอยากลองสอมลองมึงครับ ก่อนอื่นก็บอกว่าต้องใส่ความระมัดระวังนิดนึงนะครับพี่น้องเกี่ยวกับฟืนกับไฟครับอันตรายครับผม ผมถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวถิดลองมาลองแกะตัวเบิง แกะแกะด้านด้านบนเอ่อ ของเอ่อช่องเฮ็ดน้ำแข็งลองมึงครับเพราะว่ามี มันจะเป็นกิ๊บล็อกครับนี่ครับ มีนี่ตัวหนึ่งครับอยู่นี่ครับแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ อยู่นี่น้ำนะครับแล้วก็นี่ครับ นี่ครับประมาณมีประมาณหาตัวครับพี่น้องครับ นี่ มุมนี้แหละครับตัวนี้ ตัวล่างนี่ครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมแกะได้สามตัวแล้วครับอย่าไปแกะอีกครับ เอาละครับเดี๋ยวผมแกะน็อตออกแล้วครับหาตัวครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับแกะแล้วเดี๋ยวที่มาลองแกะเมืองด้านในลองเมืองครับผม ต้องระมัดระวังนิดนึงครับพี่น้อง อันนี้ผมถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วครับ แกะยากนิดนึงเพราะว่าน้ำแข็งเขา เขาเป็นรุ่นอ่าละลายอัตโนมัติครับ ก็เลยต้องน้ำแข็งบ่บ่เย็นข้างล่างครับ มันเย็นแต่ด้านบน ก็เลยเดี๋ยวแงะลองเบิ่งครับ น้ำแข็งมันเกาะ พี่น้อง อืม นาที นาทียึดน้ำแข็งครับพี่น้อง อืม พอออกเลย แน่นมาก ด้านนี้ติดน้ำแข็งเลย อืม บ่ยอมออกเลยด้าน แข็งจังหน่อยครับพี่น้อง น้ำแข็งน่าสิค่าครับพี่น้อง โอเคออกมาแล้วครับ โอ้ ลองทายบางด้านล่าง คุณเห็นบอลแข็งก่อน แข็งแข็งเลยครับพี่น้อง แก้วแล้วครับ อุปกรณ์ โอ้สายไฟ ต้องแกะตัวนี้ออกครับ เพราะว่า ตัว เครื่องมือฟิวเขาอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวเถอะเอาตัวนี้มาเช็คครับพี่น้องนี่ เพื่อนว่ายังล่ะ นี่ครับ ตัวนี้มาเช็คครับ เห็นบ่ครับเดี๋ยวเห็นบ่ นี่ตัวนี้ เพื่อนว่าอย่างผมก็บ่แน่ใจขึ้นครับ ถอดปลั๊กก่อน อืมถอดยากเลย ถอดนั่นเลยล่ะ โอ้แข็งครับ อืมโอเค อืมนี่ยังไง จำสลักไว้ดีๆเด้อพี่น้องครับมันเข้าบ่ได้ คันมันบ่ถือมันสิเข้าบ่ได้ครับ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวผมนี่ถอดออกก่อนโอเคครับ ครับพี่น้องถอดออกมาแล้วครับตัว เซ็นเซอร์ช่องฟีดครับร้านอะไรแถวบ้านน้องครับพี่น้องคันบ่มีก็สิสั่งซื้อในแอปเอาครับผม ประมาณนี้ครับ นี่ครับได้มาแล้วครับพี่น้องสองอัน อันนี้เป็น อันนี้เป็นตัวเก่าด้วยครับ ตัวที่ ที่หกอย่างนี้ครับนี่มันบ่โฟกัส ที หก เอ็กซ์ สองเก้านี่ครับพี่น้อง เป็นของเก่าแล้วนี่เป็นตัวใหม่ครับ ที่อย่างนี้ ที หนึ่งแปด มันบ่โฟกัสครับ ที หนึ่งแปดสามหนึ่ง บ่ต้องกังวลนะครับว่าเบอร์บ่เบอร์บ่ตรงหรือว่า เบอร์บ่ตรงหรือว่าไอ้ตัวไอ้เลข number นี่บ่ตรงครับให้พี่ให้พี่น้องสังเกตว่า ให้ให้สังเกตตัว number part มันครับพี่น้องเนี่ย ไอ้ เอ็ม เค อี นี่ครับ M K I E M Q สี่หนึ่งนี่ครับตัวนี้ครับ แล้วก็โมเดลตัวนี้ครับ อันนี้มันไอตัวที่ผมให้เบิ่งตัวนี้คือเป็นล็อตล็อตการผลิตครับบ่เป็นหยังครับให้เขาเบิ่ง number part เอาครับบ่ อันนี้บ่ตรงกันกับบ่เป็นหยังครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับผม นี่ครับใส่แล้วก็ใส่ ใส่ถุงขาวไว้คือเก่าครับ นี่ใส่ถุงขาวเพื่อว่ากันความชื้นไว้เท่ากับยัดเข้าหูเก่ามานี่ครับหูนี่ครับ เดี๋ยวผมสิล็อกเข้าตำแหน่งเก่าครับ ครับแล้วหลังจากเขาใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องระวังตรงนี้ด้วยครับไอ้ตรงข้างล่างนี่มันสิมีไอ้แทงแผงระบายความร้อนของเอ่อ ของคอมคอมคอมตู้เย็นครับเขาก็ต้องดันขึ้นอย่าให้มันมาทับแล้วจากนั้นก็ใส่หมุดนี่ครับหมุด สี่ตัวครับ นี่ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปเพื่อเขาสิล็อกครับ ใส่เข้าไปเลย อืมครับ จากนั้นก็ทำความสะอาด เดี๋ยวจะมาลองเทสบ้างครับมันจะเป็นยังไงครับพี่น้องครับ ขั้นตอนก็มีประมาณนี้แหละครับผม นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาเปิดกันเบิ่งครับเพราะว่าเมื่อเพิ่งเสียบไปเมื่อคืนนี่ครับเดี๋ยวมาเปิดเบิ่งยังมาซอวันที่เย็นบ่ครับนี่ครับพี่น้องช่องล่างนี่ครับพี่น้อง เย็นเฉียบครับผมเห็นบ่สังเกตเบิ่งไอ้น้ำครับ บ่ ไอ้น้ำอยู่เกาะ เกาะอยู่ขวดเห็นบ่ครับนี่ เย็นครับพี่น้องครับคุณ เย็นอยู่ครับ โอเคครับผ่านครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งช่องเทิงนะครับว่ามันเป็นน้ำแข็งบ่ ช่องเทิงก็เป็นน้ำแข็งครับพี่น้องครับ นี่ ใส่ช่องฟรีซไว้เย็นปกติครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ พอเปลี่ยนแนวทางในการซ่อมตู้เย็นนะครับที่บ่เย็นครับพี่น้องครับเย็นแต่ เดิมมันเย็นได้ช่องเทิงเนาะครับเนาะช่องล่างบ่เย็นครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยน ที่ผมถ่ายพี่น้องเบื้องก้อนอันนี้แหละครับเป็นตัวพี่น้องครับนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับสำหรับรีวิวการซ่อม ตู้เย็นนะครับเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัว อุณหภูมิ ของช่องฟรีซนะครับของตู้เย็น MITSUBISHI นะครับ นี่แหละครับรุ่น รุ่นนี้ครับไอ MR เนี่ย เอฟ วี สอง ห้า อี เค เอส แอล เนี่ยครับพี่น้อง เอส แอล เนี่ยจะเป็นสีเอ่อสีเทาครับพี่น้องครับ ตัวรหัสก็คือตัวนี้ครับนี่ครับ เวลาเฮาสิไปเอ่อซื้ออะไรเนาะครับเนาะ โอเคครับเย็นเป็นปกติครับ เป็นแนวทางนะครับเด้อพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องครับ ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ